ขณะที่ภาพรวมทั้งประเทศนะคะกกต.ก็ออกมาสรุปนะคะเรื่องของการเลือกตั้งพบว่ามีประชาชนออกมาใช้สิทธิ์ประมาณ 58.45% ค่ะขณะที่ 5 จังหวัดนะคะที่พบว่ามีจำนวนประชาชนออกมาใช้สิทธิ์มากที่สุดอันดับแรกคือที่จังหวัดพะเยาค่ะ โดยทางกกต.นะคะได้มีการเผยแพร่ข้อมูลสรุปการใช้สิทธิ์เลือกตั้งนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาที่ได้ผ่านพ้นไปเมื่อวันที่ 1 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาอย่างไม่เป็นทางการซึ่งขณะนี้อยู่ระหว่างผู้อำนวยการเลือกตั้งแต่ละจังหวัดไปตรวจสอบความถูกต้องก่อนรายงานต่อคณะกรรมการการเลือกตั้งต่อไป โดยมีรายละเอียดนะคะที่มีการเปิดเผยทางสื่อมวลชนอย่างเช่นการสรุปข้อมูลการใช้สิทธิ์เลือกตั้งภาพรวมผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งนายกอบจ.จำนวน 47 จังหวัดโดยมีจำนวนผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งกว่า 27 ล้านคนมีผู้มาใช้สิทธิ์ประมาณ 16 ล้านคนหรือคิดเป็น 58.45% นอกจากนี้นะคะภาพรวมผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งสมาชิกสภาอบจ.ค่ะจำนวน 76 จังหวัดมีจำนวนผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งประมาณ 47 ล้านคนมีผู้มาใช้สิทธิ์ 26 กว่าล้านคนหรือคิดเป็น 56.06 นอกจากนี้จังหวัดที่มีผู้มาใช้สิทธิ์นะคะเลือกตั้งมากที่สุด 5 อันดับแรกค่ะอันดับ 1 ก็คือเป็นของจังหวัดลำพูนหรือนะคะตามมาด้วยจังหวัดนครนายกพัทลุงนราธิวาสและก็มุกดาหาร ส่วนภาพรวมทั้งหมดนะคะที่ทางด้านของกกต.มีการประกาศอย่างเช่น จังหวัดที่ต้องประกาศให้มีการเลือกตั้งสมาชิกสภาอบจ.ใหม่จำนวน 4 เขตเลือกตั้งโดยมีสาเหตุมาจาก 2 ปัจจัยก็คือ 1 กรณีที่ไม่มีผู้สมัครรับเลือกตั้งเนื่องจากว่าผู้สมัครมีลักษณะต้องห้ามอยู่ระหว่างการถูกจำกัดสิทธิ์เนื่องจากไม่ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งนะคะนอกจากนี้ก็ยังมีอีกประเด็นอื่นๆอีกนะคะก็คือ 1 เขตเลือกตั้งก็คือที่จังหวัดชัยนาทอำเภอวัดสิงห์เขตเลือกตั้งที่ 1 ส่วน 2 กรณีที่ได้รับคะแนนเลือกตั้งไม่มากกว่าคะแนนเสียงที่ไม่เลือกผู้ใดคือไม่ประสงค์ลงคะแนนนะคะจำนวน 3 เขตโดยประกอบด้วยจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะเขตเลือกตั้งที่ 1 จังหวัดตรังเขตเลือกตั้งที่ 2 แล้วก็จังหวัดชุมพรเขตเลือกตั้งที่ 4 ซึ่งการดำเนินการให้มีการเลือกตั้งสมาชิกอบจ.ทั้ง 4 เขตเลือกตั้งใน 4 จังหวัดนะคะผู้อำนวยการเลือกตั้งประจำจังหวัดทั้ง 4 จังหวัดจะต้องประกาศให้มีการเลือกตั้งใหม่ภายใน 7 วันนับตั้งแต่วันเลือกตั้งนะคะแล้วก็ดำเนินการเปิดรับสมัครใหม่แล้วก็กำหนดวันเลือกตั้งต้องภายใน 45 วันนับแต่วันที่ประกาศให้มีการเลือกตั้งใหม่ค่ะ